สวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับ
สวัสดีครับ
ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ
เพื่อนเต้ยตลอดแล้ว
ฟังแต่สำเนียงสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
แล้วกันเบิ่งมารับอยู่น่ะ
มาหอดจอดถึงจะโดนแล้วพี่น้องครับ รอทำสัญญา
เบิ่งไปแล้วมันมันบ่ยาว
เบิ้งแต่กรรมการกับคุ้มแล้วบ้านนี่เบิ้งแต่กรรมการกับคุ้มแล้วนะครับ มีแต่แม่ทัพ
อันนี้คือ
ตอนนั้นเซ็นสัญญาขอเบียร์มารับจาก
ทางคุณหรือว่าพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสครับนี่เจ้าอาวาสครับนะครับพระคุณเจ้าที่คุณเป็นตัวแทนของหมู่บ้านนะครับของทางสงฆ์
เพราะว่าไงน้องเมื่อคืน สู้หลวงพ่อไม่ได้อีกคือเก่า สู้หลวงพ่อไม่ได้
ยกมือซอยหน่อยยกสูง
ยังว่า
ยกมือเอากันได้
สูงก็มูติ
คือว่าเข้าไปทั้งในดอกกันยกมือกัน
ยกสองมือได้หรอได้หลาย
ก็คือเอาราคาขาดโพดแล้วคือสิต่อกันบ่ได้เนาะ
โอ้ นี่ท่านประธานนะครับมื้อนี้ท่านกำนัน
ย่างกี่ไร่กัน
นี่นี่พี่น้องฟังเอาท่านกำนันเพิ่นว่า
เอาเอานอกประเด็นไปได้อันนั้น
อันนี้คือ
เขาจ้างเนี่ยบ่ได้เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำบ่ได้ที่ไหนจ้างมันก็ค่ะ
คือจังซี่
เลี้ยงตัวเจ้าของเองนั่นบ่
จังสี่ครับขออนุญาตบอกให้ฟังว่ามันก็อยู่ที่เฮาคุยกันว่าตอนก่อนผมสิมาเฮาก็คุยกันก็โอเคประมาณนี้แล้ว จริง ๆ แล้วผมว่าสิว่าผู้หลักครับรักไงเพราะว่าเพิ่นก็เลยว่าขอซำนี้ได้บ่เออมาซอยกันได้บ่
เพิ่นว่าสิเอาลาย
กันบ้านซำนี้บ่มาซำนี้เพิ่นบ่เอาเด้ผมก็เลยเอาจังไดกะบวกลบคูณหาร
สนอก
ถือว่าผมไปเปิดตัวว่าบ้านพระเอกอ่าบ้านพระเอกจังไดก็จังไดย้ำการเปิดตัวให้เพิ่นว่าก็บ่เฮากับบ่ได้ผลกำไรหยังมากมายก็พอไปพอมาช่วงเทศกาลจริง ๆ แล้ว มันเป็นมื้อที่หมอลำเอาเด้ครับบ่ให้ฟังเลยครับมื้อนั้นนี่บ่ว่าขนาดไหน
มือมือมือหมอลำได้โอกาสรวยวันเถอะ
แม่น
กับบ่บ่ได้ว่ารวยนะครับบ่รวยในในหามื้อสิมื้อดอก
อ่า อันนี้ก็คือเทศกาลมันก็มีบ่กี่มือดอก
แค่มีแค่สี่หางมือ
จ้าเทศกาลก็มีบ่กี่มือ
เอาก็สิคุยกันก็ตามนั้นล่ะเนาะวันนี้อาหารการกินมันเป็นซี่ครับ คือหลักๆก็คือผมขอข้าวสารสามถุงปุ๋ย แล้วก็หมูปลาไก่อย่างใดอย่างหนึ่งห้าสิบกิโลเอาให้หมอลำเลยครับหมอลำเชียดกินเอง ผมมีครัว ผมจ้างรถครัวคันหนึ่งแล้วก็แม่ครัวสี่คนแต่ละมื้อแล้วก็บันนี้น้ำดื่มสามสิบถังกับไข่ออกอันนี้มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติครับ
แม่นครับ
ทุกทุกคณะเลยครับ
เป็น
นอกจากว่าคันบ่เลี้ยงเขาผมเอาเงินให้ผมมือหนึงก็จบเลย ผมขอแต่น้ำสามสิบถังอันนั้นคือ
ข้าวสารสามถุง
ครับลูกน้องสองร้อยกว่าไหมครับ
ข้าวสารสามถุงหมูไก่ห้าสิบกิโล
ย่างใดก็ได้ครับ
ไก่ก็ได้หมูก็ได้ปลาก็ได้
ผักหญ้าแล้วแต่สิแถม
แล้วแต่ครับยังดีครับ ยินดีที่สุดเลยครับ ก็แล้วแต่ความเมตตาจากคณะกรรมการ
บ้านนี้ก็บ่ค่อยขี้ที่ปานใดเด้อ
นั่นเบิ่งเบิ่งหมูเฮงแล้วบ้านนี้บอกเลยครับ รับประกันว่าม่วนเบิดขึ้น
จังว่าแต่ว่าง่ายง่ายดอกบ้านนี่ก็ได้แล้วพวกแม่จะขอจะ
แม่แม่ที่ครับขออนุญาตว่าคำว่าขอผมสิตั้งต้นผ้าป่าไว้ให้ สองพัน ผมสิลงแพนะพี่น้อง
ลงแพให้
ค่าค่าห้างบ้านได้ สองหมื่น กว่าบาทลดค่าหมอลำได้นี่แม่หมื่นกว่าบาทได้อยู่แล้ว
แม่นแล้วคัน
หมื่นนี่หมื่นหมื่นหาหมื่นหกนี่ได้แต่เก่าแล้ว แต่ว่าคันคันบ้านที่เขาเจ้า คนเบิ่งดีมันสิอยู่ที่ สามหมื่นก็ได้ สามหมื่นกว่าเคย มันอยู่แล้วแต่พื้นที่ การสิมอบให้คณะกรรมการหมู่บ้านมันนั่นล่ะแนวรถขายหมอลำครับ
จ้า
มันเนี่ยแนวสิซอยได้
ซอยกันซอยกัน เพิ่นกับบุญบาทที่จ้างมาเพิ่นใส่สันสุขณะนั่นล่ะ
น้องการโน้ตเห็นสุด
โอ้ยได้จะ ได้ยินบ่คนลงแพไม่จะพูดรอๆพวกมันก็สิใส่ดอกจะขามือ
กับเบิ่งแต่เบิ่งแต่พอกับซ้ำนี่เราลูกสิซ้ำไหนครับ
ไม่จะพูดรอๆหรอก
เมื่อเมื่อตัวจริงครับลูกลูกซ้ำไหน
หัวหน้าก็รอบวันนี้ลูกน้องก็ต้องรอบอีก
บ่รอเขาบ่ได้เป็นศิลปินหมอลำตัวแม่
เอ้า
ก็สิเป็นตลกเป็นตัวประกอบเข้าไป มันสิเป็นจังซั่น
รอซื่อๆกับได้เปลี่ยนได้เสียงดีพ่อ
ต้องเสียงดีเขาแหละ แม้ว่ามาเอาพระเอกบ้านเฮานี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาแล้ว
ดีแต่หนองดำว่านี่ตั้งคณะหมอลำ
จ้างมา
โทษนะครับ
แดนเซอร์บ่จ้า
เพิ่นขอ
บ่รับแดนเซอร์
กำนันว่าสิมาคณะตำบลเมืองแก้เนี่ยตั้งคณะหมอลำอีกคณะนึงอยู่เนี่ย
จังสว่าง
พี่น้องครับ
บุคลากรหลายเด้
บุคลากร
หางเครื่องบ้านนี่ก็หลายเด้
เสียงดีๆ
หางเครื่องบ้านนี่ก็เป็นแดนเซอร์เสียงอีสานกับมีตัวล้ำกับมี
ครั้งแรกมัน
น้องไม่มึงชุมแพ้แต่ก่อน
ครั้งแรกมันตั้งวันที่สิบห้าไง
นี่บ่แปลกหรอกครับบ่แปลกแสดงว่าบ่แปลกเลยว่า
เป็นว่านมัก
มวลผลิตบุคลากรเกี่ยวกับด้านบันเทิง เบิ่งแต่ผู้นำแต่ผู้นำกับแม่ครับเนาะท่านกำนันประธานใหญ่คณะกรรมการพ่อบ้านแสดงว่าพ่อพ่อบ้านกำลังไปหาครับพ่อบ้านนี่เฮ็ดเฮ็ดงานอีกแบบนึง
เขาเขาสวน
รับอ้อยอ่าไปตัดอ้อยของหมออ้อยให้ นะครับเนาะกสิจังสั่นแล้วเนาะท่าน กันจ้าก็คือสิเซ็นสัญญาเลยนี่
จ้านี่ก็คือตามไอ้นั่นล่ะ
ตามตกลงกัน
ตาม
เอาไข่ออกมาให้กำนันนะ
มันคือสะท้อน
ไข่ออกก็บ่ยากหรอกครับไข่ออกอะสิ่งที่หาได้ เงินก็สามสิบเก้าบาท
แม่ไข่ออกกำนันแม่
โอ้นี่พื้นที่สัก
คันบ่ถือของมาละมือนั้นผมก็อยู่น้ำหนาวที่นะครับเอ้าก็ยังอยู่น้ำกันเบิ่ง
มามามาจำเนาะ
มามาจำ
มามาจำเจ้าภาพได้
มาจำกำนัน
แม่ถามย่ำอีกอย่างน้อยว่าสมมติว่าขั้นใดอยู่กับหมอลำเบิดอันไหนก็ซื้อเอาเองอย่างนั้นสิเอาน้ำมันแม่อีกมื้อนึง
แมนครับมันตามตามกำลัง
คือเขาบ่ต้องเอาอย่าง
เขาบ่ต้องเอาอีหยังไป
แม่นครับ
เอาแค่น้ำสามสิบถัง
ให้เพิ่นไปเบิดเลย
ให้เพิ่นหมื่นนึง
ให้เพิ่นเบิดเลยกับเพิ่นไปเบิดจะว่าถามนี่แหละเด้อไหน
เขาบ่ต้องหาหยังเพิ่น
หรือเขาซี
เออ
หรือเขาซีหาของที่เขาแพ้เขาเนี่ย แม่นบอก
แม่น
หาไว้เตรียมไว้ให้เพิ่นจังซี่ฮอดเวลาให้เพิ่นมาโจมเอาไปเลยคือจบ
ไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยงหรอกเดี๋ยวไปหาข้าวสารให้หรอก
คันเพิ่นว่ามาจังสี่แล้วเอาสมควรว่าสิยกให้เพิ่นก็คือยก
วันที่สิบสามไม่ได้บิณฑบาตด้วย
คันว่าพอว่าพอยกให้เพิ่นละล่ะย้ายมื้อนึงจังสี่ก็เว้ากันให้เขาอ่ะแม่นบอกว่า
ไม่ต้องเอาเงินให้เพิ่นดอก
เออ
สาร
น้ำมาอยู่กับเพิ่นเองเนี่ยเขาก็มาเว้าอีกตัวนึง
จ้างรถทัวร์มา
ให้รู้จัก
เพราะว่าเงินเพิ่นเอาไปหลายแสนแล้ว
แต่วงไปกับหมูหาสิบร้อยแบบ
หา หาหมูหาไก่หาอหยังให้เพิ่นดีกว่า
ว่า แม่ว่า
จำกัดจำนวนเท่านั้นแหละครับ
อีกที่เดียวนี่ล่ะ
ว่าอยากให้มันเกินเพราะมันจริงดอก
คันมาพ่อยก
สามสิบถัง
แต่ลูกว่าก็สองร้อยกว่านั่นเนี่ย
มันก็หลายเนาะ
เป็นประมาณ
หลายหลายโอ้รถจากนั้นกับมือมาที่ของ
รถมานำกันนี่คันบ่เนาะแต่รถแต่รถเวทีเครื่องเสียงกับรถบัสนี่ก็สิอยู่วางสิบสี่ สิบห้าคัน
ผู้ล่ะ
บ่ได้เกี่ยวอันนี้คือแต่จอดก็เต็มเรื่องแล้วคันจอดเด้แต่ว่าบัดนี้คาราวานนี่มานำกันประมาณห้าสิบกว่าคัน
ซุ้มรถเก๋ง
รถเก๋งรถส่วนตัว
ส่วนตัวหลายบัดนี้
สิมีหม่องให้จอดอยู่ดอก
อันนี้ก็ถ้าเบิ่งว่าฮอดมื้อมันแม่นบ่ แต่รถกับยันหมอกกวางแล้วรถ
แต่โอ้
รถเจ็ดเมตรกับสิบคันไง
ครับ
รถตู้คอนเทนเนอร์รถบัสอีกสามคัน
เห็นไอ้นั่น
รถตู้น้อยอีกสามคันตู้แบบตู้ทั่วไปเนี่ยสามคันมันก็ประมาณพุ่นล่ะสิบหกสิบเจ็ด
กับเบิ่งพร้อมงานโชว์เบิ่งเทียบกับ
บ่ได้เกี่ยวกับรถปิกอัพบ่ได้เกี่ยวกับรถ
แต่ว่ากับกดีเขาดีกันเนาะพอดีพอดีเลยเนาะแต่ว่าคันเสียวอีกหมื่นนึงก็เอาหมื่นในหันสักอย่าง
คือว่าดีได้แม่
แปดนั่นสักอย่างให้หมื่นนึงก็เอาพบไปจังเสีย
รักใจเลยวัน
คันเพิ่นแพ้บ่ได้ฮอดหมื่นเพิ่นสิตืมเฮาคันเพิ่นแพ้ได้สามหมื่นเพิ่นสิเฮาหมื่นนึง
การันตีเลยครับคันในแพ้บ้านนี่ผมบอกเลยขันต่ำคือบ่ต่ำกว่าหมื่นหาไปหาสองหมื่นกว่าอันนี้บ่ให้ฟังเลยผมเบิ่งบรรยากาศ
แต่แต่พูดนี่แหละ
สิเบ็ดละ
หมอลำมาเล่นนี่ส่วนมากจะแผ่ให้หลวงพ่อ
จังสี่เบิ่นละ
เรื่องจริง
นี่ครับฟังเสียงสัญญาเดี๋ยวพอแต่รายละเอียดต่างๆเรียบร้อยนะครับ ผมจะอ่านให้ฟังเนาะฟังแล้วกันอันนี้กำนันกับจังผู้ว่าจ้างกับจังลงรายละเอียดกับพยานนะครับ ในวันที่เจ็ดคือวันนี้นะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับข้าพเจ้านางวันนิสาจิตไมตรีท่านกำนันนะครับบ้านเลขที่สองศูนย์สามทับหนึ่งบ้านหนองดินดำหมู่ที่ยี่สิบเอ็ดบ้านแก้งตำบลบ้านบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิซึ่งต่อไปนี้ถือว่าเรียกว่าผู้ว่าจ้างนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด แปด เก้า หก สี่ สองเนาะนะครับเรียกว่าผู้ว่าจ้างกับนายมานะชัยนามวงศาผมครับผู้ว่าจ้างผู้รับจ้างได้ทำสัญญาดังต่อไปนี้ผู้ว่าจ้างต้องการจ้างหมอลำคณะเพชรลำเพลินเพื่อไปแสดงในงานฉลองซุ้มประตูวัดบ้านตาลห้อนี่แหละครับนะครับตรงกับวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เริ่มแสดงเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถือเวลาสว่างนะครับคือหนึ่งคืน นะครับผู้ว่าจ้าง ให้ค่าจ้างเป็นเงินจุดจุดจุดโอเคนะครับตามที่เราบอกกันมัดจำจุดจุดจุดหูกันแล้วนะครับคงเหลือนะครับตามที่เราหูกันแล้วก็เวทีเป็นหน้าที่ของหมอลำผู้ว่าจ้างให้ความปลอดภัยแก่นักแสดงตลอดการการแสดงคือปกติอันนี้คือเฮาการรักษาความปลอดภัยเวทีเป็นหน้าที่ของหมอลำนะครับผู้ว่าจ้างให้ความปลอดภัยตลอดทำการแสดงเกิดมีสิ่งของเสียหายผู้ว่าจ้างต้องรับผิดชอบอันนี้คือเป็นสัญญากลางการเลี้ยงอาหารเป็นหน้าที่ของเจ้าภาพให้ข้าวสารสามถุงปุ๋ยหมูปลาไก่อย่างใดอย่างหนึ่งห้าสิบกิโลน้ำดื่มสามสิบถังนะครับเดี๋ยวค่ายออกผมช่วงท้ายแล้วก็เมื่อมี เมื่อผู้แสดงเดินทางมาถึงที่แสดงแล้วผู้ว่าจ้างมีเหตุขัดข้องข้อใดเช่นฝนตกผู้ว่าจ้างต้องจ่ายเงินครบตามสัญญาอันนี้คือบ่มีดอกครับบ่ให้ฝนตกดอกเนาะเมษาเฮาปีนี้บ่มีดอก
ตกให้มันตกก่อน
บ่ให้ตกบ่ให้ตกครับ
มาตกเมษาไงตกแล้วเรื่องปกติ
อันนี้อันนี้ขออนุญาตว่าบ่ตกบ่ตกอ่า คันเพิ่นสิให้ตกก็ให้ตกจักเวลาไปจักเที่ยงจักชั่วโมง
หลวงปู่เฮาดี
โอ้เพิ่นว่าเอ้าบารมีของหลวงปู่ครับแล้วก็หากมีเหตุขัดข้องไม่มาตามแสดงทางสัญญาได้ผู้รับจ้างยินยอมให้ปรับหนึ่งเท่าตัวของเงินค่ามัดจำอันนี้บ่มีดอกครับ ตลอดเวลา อยู่มากครับ
จักแล้วหามีเด้
บ่มีครับบ่บ่ให้มีก็ยังฝนตกนี่ล่ะ <laughs> บ่ให้มีคือฝนตกครับ หากเหตุมีเหตุสุดวิสัยนะครับคณะหมอลำผู้แสดงไม่สามารถทำการแสดงได้ทางคณะจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า หรือจัดหาคณะอื่นมาแสดงแทนเป็นสัญญากลางครับกับบ่เคยมีอันนี้มาฟังนะครับถ้า ครับ <laughs> ถ้าตกลงกันแล้วผู้ว่าจ้างเลิกจัดงานไม่ว่ากรณีใดๆผู้รับจ้างจะไม่คืนเงินมัดจำแม้แต่บาทเดียว เพราะว่าเสียวันเวลารับงานนะครับแล้วก็ไฟฟ้าเป็นหน้าที่ของหมอลำนะครับบ่ได้ใส่น้ำวัดนะครับหากผู้ ว่าจ้างผิดสัญญาข้อหนึ่ง ถึงข้อเก้าจะยินยอมให้ผู้รับจ้างฟ้องร้องในเขตศาล นะครับพร้อมในเขตของผู้รับจ้างพร้อมเสียค่าลือชาธรรมเนียมซ้ำนี่แหละครับ แล้วก็คายอ้อหมอลำนะครับเดี๋ยว ผมจะโทรหาท่านก่อนจากมือหนึ่ง นะครับเพราะว่าเขาไปก่อนมันสิลืมได้โทรคือเก่า นะครับคายอ้อหมอลำ
หลายดอกนะแม่
ท่านประธานทางนั้นนั่นเพิ่นไปจ้างหมอลำดูอยู่ดอกเบิ่งช่วงเพิ่นก่อนเอาขอพยานนะครับเอาเอาคณะกรรมการท่านผู้ช่วย
ผู้ช่วย
นะครับ ผู้ช่วยทั้งสองเลยเห็นบ่
เอาประธาน
ครับ มีแต่ผู้ซอยสาวๆพี่น้องครับ นี่เรามีแต่รุ่นนี่เราของผู้ใหญ่บ้านนี่กัน
มีแต่แม่ครับ
ของผมก็มีแต่รุ่นนี่ ครับนี่ครับพยานพยานแม่นครับ สองคนเดือนผู้ซอยผม แต่อยู่มานี่ขออนุญาตครับอันเป็นได้จักปีแล้วครับ
เป็นกำนันเหรอ
ครับผม
กำนันในปี
โอ้ยแสดงป้ายแดงอยู่ตัวนี้
เป็นผู้ใหญ่บ้านก่อน
เป็นกรกฎาเนี่ย
แต่ก่อนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านก่อน
เป็นได้ผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
หกหนึ่งก็แสดงว่าห้าปีโอ้เร็วอยู่
มาเป็นกรกฎากรกฎาหกห้าได้รับตำแหน่งกำนันหกกรกฎาคมหกห้า
เดี๋ยว
เอาเบาเลย
ครับ พี่น้องครับจ้างเราเด้อนะครับสำหรับคาราวานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินกับมือนี้ก็ได้มีโอกาสมาเซ็นสัญญาหรือรับงานเซ็นสัญญาว่าจ้างนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดเพชรอ่าจังหวัดชัยภูมินะครับมื้อนี้ก็มื้อนี้ขอบคุณทางท่านประธานใหญ่ท่านนะครับกำนันคนสวยของตำบลบ้านแกงของเฮานะครับ ในวันที่
สิบหก
เดือน
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
นะ
หกสิบเจ็ด
พี่น้องด้วยกันอยู่ใกล้กันนะครับก็เลยแปดกันบัดนี้นะครับ สถานที่ตรงนี้คือ
วัดตาลบ้านหนองดินดำค่ะ
ตำบล
บ้านแก้ง
อำเภอ
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
บ้านพระเอกเต้ครับตำบลเดียวกันเลยพี่น้อง ในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับมานำกันในงานเฉลิมฉลองหรือฉลอง
ซุ้มประตู
วัด
ตาลบ้านหนองดินดำ
นี่ครับฝากพี่น้องมีรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับในโซนในเขตพื้นที่ของอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องมีรักแฟนเพลง เอฟ ซี อยู่ใกล้นะครับเจอกันมาเอาบุญน้ำกันครับเมื่อนี้จ้างแล้วครับ เจอกันครับขอบคุณคณะกรรมการสุขุสุขคนบ่ว่าจะเป็นนะครับมื่อนี้นมัสการขอบคุณไปยังนะครับพระครู่เจ้าอาวาสและก็ท่านนะครับมอมหรือนะครับพระ
เลขา
เลขาที่เป็นฝ่ายประสานงานเนาะและก็คณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับ ที่ไว้วางใจกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมาแสดงในมือนั้นครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณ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 ครับ
จ้าจ้า
นมัสการครับ
เดินทางปลอดภัย
เอาพี่น้องครับ
ให้มีงานหลายๆ